วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำไม้มงคลที่มีราคาไม่แพงกันดีกว่านะคะ เจ้านั่นก็คือต้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Care พฤกษ์อีกครั้งแล้วนะคะ ในครั้งนี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำไม้มงคลที่มีราคาไม่แพงกันดีกว่านะคะ เจ้านั่นก็คือต้นฤาษีผสมนั่นเองค่ะ ต้นฤาษีผสมนะคะ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Coleus เป็นไม้มงคลนะคะที่มีสีนะคะหลากหลายสีมากๆนะคะ แต่คนเรานะคะก็จะคุ้นชินไปในโทนสีแดง โทนสีม่วงกันมากที่สุดนะคะ ซึ่งต้นกำเนิดของเจ้านี่นะคะ อยู่ที่มาเลเซียนั่นเองค่ะ เพื่อนบ้านของเรานั่นเอง คนไทยนะคะก็นิยมปลูกไว้รอบๆบ้านเช่นกันค่ะ เพราะว่ามีสีสันของใบนะคะที่สวยงามมากๆเลยค่ะต้นฤาษีผสมนะคะ จะมีลักษณะต้นเป็นต้นพุ่มเตี้ยๆนะคะ มีความสูงประมาณ ยี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ลำต้นจะอวบๆกักเก็บน้ำได้ดีค่ะ จุดเด่นของต้นฤาษีผสมนะคะ จะอยู่ที่ใบของมันค่ะ สีที่นิยมนะคะ จะเป็นสีแดง สีม่วงนะคะ ใบนะคะจะมีลักษณะเป็นหยักๆนะคะ บริเวณขอบนะคะ และมีสีเขียวนะคะ แซมเล็กน้อยนะคะ ตรงขอบของมันค่ะ ซึ่งการดูแลเจ้าต้นนี้นะคะ จะแตกต่างจากต้นอื่นนะคะ ตรงที่เจ้าต้นนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบน้ำ ควรปลูกในดินร่วนปนทรายนะคะ จะดีที่สุดค่ะ ควรเอาไว้ในแดดที่พอประมาณไม่จัดมาก ถ้าได้แดดนะคะที่พอดีนะคะ จะทำให้เจ้าต้นนี้นะคะ มีสีสวยสดขึ้นไปอีกค่ะ ราคาขายในตอนนี้นะคะ ก็ไม่แพงมาก อยู่ที่ราคาประมาณหลักสิบถึงหลักร้อยนะคะ แล้วก็ยังหาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าอยากดูแลต้นฤาษีผสมให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้ควบคู่ไปเลย นี่ค่ะ อะมิโนน้ำดำยกกำลังสองจากเกษตรสู้ ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ฉีดไปที่ใบรับรองนะคะว่าใบสุขภาพดี ยิ่งถ้าโดนแดดแล้วเนี่ย ใบนะคะจะยิ่งสวยมากขึ้นอีกค่ะ เพราะเจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงทั้งต้นใบและดอกของมันด้วยค่ะ ราคาก็ไม่แพงแถมใช้ไม่ต้องเยอะตอบโจทย์สุดๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อเกษตรสู้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ที่ใต้ล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แค่พึกก็ขอลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าจะเป็นต้นไม้ชนิดไหนนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้